วันนี้มาทำน้ำราดกันนะครับใช้พริกแกงเผ็ด ที่ผมปั่นไว้นะครับใครอยากดูสูตรก็ไปดูคลิปเก่าๆที่ผมทำไว้นะครับ เราจะคั่วใส่น้ำมันลงไปนิดนึงนะ เหมือนเดิม คั่วพริกแกงให้เกือบไหม้ก่อน แล้วก็ใส่น้ำตาลครับ น้ำปลา กับแม็กกี้ จากนั้นก็ใส่ใบมะกรูดนะครับเลยอ่า นี่ ปลานิลราดพริกแกง อร่อยง่ายๆสไตล์ลุงแง่วลองทำกันดูนะครับ